สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาสอนคำศัพท์ที่ใช้ในสถานการณ์โควิด
โรคโควิดนะครับ ถือว่าเป็น droplet transmission
Droplet transmission การแพร่กระจายของเชื้อโรคผ่านทางละอองฝอย ตัวอย่างเช่น Cough and sneeze can spread droplet transmission.
คือการแพร่ระบาดทางละอองฝอยครับ และยังเป็น contagious
Contagious การแพร่กระจายด้วยการสัมผัส เช่น The rash is contagious. ผดผื่นเป็นโรคติดต่อทางการสัมผัส
คือการแพร่ระบาดโดยการสัมผัสนะครับ และตอนแรกเนี่ยโรคโควิดเนี่ยก็ถือว่าเป็น outbreak เป็นการแพร่ระบาดแค่เมืองอู่ฮั่นครับ แต่ต่อมาได้ขยายไปเป็นทวีปนะครับ ก็ซึ่งเป็น epidemic ครับ และต่อมาปัจจุบันเนี้นะครับ ก็เป็นการแพร่ระบาดทั่วโลกครับหรือที่เราเรียกว่า pandemic นะครับ ถ้าเราอยากจะ prevention หรือว่าป้องกันเนี่ย เราจะต้องใช้ชีวิตแบบ new normal หรือชีวิตวิถีใหม่
New Normal ชีวิตวิถีใหม่ ปรับรูปแบบใหม่ แล้วจะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
Temperature screening before entry ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าสถานที่ต่างๆ Washing hands soon aside ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ Social distancing การเว้นระยะห่างทางสังคม และสุดท้ายนะครับ Wearing a face mask สวมหน้ากากอนามัย ก่อนจากกันไปอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ Take care of yourself.